สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องมิตซูสายลุยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องพามาที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ก็คือวันนี้เรามาส่งรถที่ลานปาล์มกัน ลูกค้าเป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของลานปาล์มที่จังหวัดปราจีนนะคะ แล้วคันนี้มันจะมีอะไรที่พิเศษพิเศษ เดี๋ยววันนี้น้องพามาดูกัน แต่เดี๋ยวเราจะมีให้เห็นด้วยว่า ลานของลูกค้าเป็นยังไง เดี๋ยวพาเดินดูนิดๆหน่อยๆนะคะ ลานปาล์มไม่ใช่รับแค่ปาล์มนะคะ ตรงนี้จะมีข้าวโพด มีมันสำปะหลังนะคะ ตรงนี้เป็นจุดใหญ่อยู่ค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวน้องจะพามาดูตรงนี้ลูกค้าสั่งติดตัวนี้เพิ่มนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าปากนกแก้วหัวบอลนะคะ นี่ปากนกแก้ว อันนี้เป็นหัวบอลนะคะ ตัวนี้คือจะผสมผสาน2ตัว ซึ่งบางคันมันจะมีแค่ปากนกแก้วก็เป็นปากนกแก้วเฉยๆ แล้วหัวบอลก็หัวบอลเฉยๆ ตัวนี้เดี๋ยวน้องจะพามาดูวิธีการใช้งานนะคะ ชัดๆนะคะ วิธีการใช้ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้เราถอดออกปล่อยได้เลยนะคะ แล้วเรายกตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ปล่อยลง สามารถปล่อยได้เลยไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วเวลาอย่างเงี้ยคือถ้าเราจะล็อก เราก็คือใช้ตัวนี้เหมือนเดิมเสียบเข้าไป อันนี้คือถ้าให้มันล็อกแล้วนะคะ ก็ใส่ไว้เก็บง่ายๆ สังเกตว่าจะต้องใช้มืองัดตรงนี้นะคะ เนี่ยเราจะทำให้เราใช้แรงน้อยเนาะผู้หญิงแรงน้อยๆก็สามารถใช้งานได้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราพาชมรอบคันกัน ค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าติด ครอบไฟท้ายเพิ่มเติมเป็นอักษรไททันสวยงามนะคะ แล้วก็ ตัวนี้สังเกตว่าวันนี้จะมีอะไรพิเศษตรง roll bar กับ rack นะคะคันนี้ลูกค้าขอเป็นใส่ rack ให้มันเลื่อนไปอยู่บนหัวเก๋งอีกหน่อยนึงนะคะ น้องก็จัดให้นะคะ ก็คือยึดแน่นเหมือนเดิมแล้วไม่ต้องกลัวว่า มันจะสีกันกับด้านบนนะคะ เราทำให้เรียบร้อยเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจอยากใส่แบบนี้ก็คือแจ้งน้องไว้ก่อนได้ เดี๋ยวน้องจัดการให้นะคะอันนี้ก็คือ roll bar Outlander rack ก็ Outlander นะคะ ดูก่อน ด้านข้างตัวนี้นะคะ มาดูอันนี้กันก่อนดีกว่าล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็น ลายนี้จะเรียกว่าลายอะไรอะแต่ว่าสวยนะคะแล้วดูดุๆหน่อย เป็นสีดำ2ก้านคู่นะคะ แล้วจะใส่คู่กันกับยาง Maxxis 700 Bravo AT ตัวนี้คือรถไม่ได้ไปลุยอะไรมากมาย อาจจะวิ่งในเมืองบ้างลุยบ้าง แนะนำเป็นยาง Bravo AT นี้นะคะ ตัวนี้ก็ที่ขาดไม่ได้คิ้วล้อนะคะ เดี๋ยวไม่หล่อ นี่ความพิเศษของเราอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ลูกค้าอยากให้เป็นเอกลักษณ์นะคะ เป็นชื่อของลูกค้าแล้วก็เป็นชื่อลานปาล์มตัวนี้ก็เลยได้มาแบบนี้ลูกค้าอยากได้สีชมพูน้องจัดให้ค่ะลานปาล์มซินนะคะ อันนี้ก็จะมีเบ้ามือฟิล์มกันสาดนะคะ ครบนะคะ ลืมบันไดข้าง อันนี้ไปลุยมาแล้วค่ะเมื่อกี้นี่ เรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าอีกนิดนึง ตรงนี้นะคะ ก็จริงๆลูกค้าซื้อแต่ครอบไฟท้ายน้องก็เลยแถมครอบไฟหน้าไปให้ด้วยแล้วกันเนาะโอเค ตรงนี้นะคะ กันชนหน้า KTC นะคะ มีหูลากให้ ดูค่ะเหล็กแข็งแรงนะคะ มีไฟเลี้ยว มีไฟ ตัดหมอกด้านหน้านะคะ โอเค แล้วก็อักษรไททันสปอร์ตที่ขาดไม่ได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า ลานของลูกค้ากว้างประมาณไหนแล้วรับซื้ออะไรบ้างเผื่อใครจะมา เผื่อใครอยู่ปราจีนแล้วอยากขายผลผลิตทางการเกษตรนะคะ มาได้นะคะที่ลานลูกค้าน้องนะคะลานปาล์มซินนะคะเดี๋ยวพาไปดูกัน ตรงนี้จะเป็นข้าวโพด ข้าวโพดแห้งเดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปทางนี้กันดีกว่า ทางนี้จะเป็นปาล์มนะคะ นี่ แถวนี้เขาก็เริ่มปลูกปาล์มกันเยอะแล้วนะคะ แถวปราจีนไม่ใช่มีแต่ฝั่งใต้แล้วนะเดี๋ยวนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น มันสำปะหลังนะคะ ที่ลูกค้าเอามาขาย อันนี้คือเก็บเตรียมเอาไปออกจากลานต่ออีกนะคะ เห็นไหมคะเราก็จะมีตรงโน้นอีกหน่อยนึง ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องฝากไว้ด้วยนะ วันนี้อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวสถานที่อะไร แต่ว่าพามาดูลานปาล์มลูกค้านะ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นเราไม่รู้จัก ธุรกิจแบบนี้ อันนี้เราพามาดูกันนะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องมิตซูสายลุยด้วยนะคะ ถ้าคิดจะซื้อมิตซูอย่าลืมชื่อนี้นะคะ น้องมิตซูสายลุยจัดให้ตามใจคุณค่ะ ยังไงคลิปนี้ขอลาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ